เป็นตัวอย่างพื้นฐานให้คร่าวๆนะครับ โอเคก็ถ้าให้โจทย์ตัวนี้มานะครับ x double dot บวกสอง theta omega สอง n x dot omega สอง n กำลังสอง x เท่ากับ f of t ส่วนด้วย m นะครับ เป็น equation ที่หนึ่งนะครับ โอเคก็ที่จะโชว์ให้ดูนะครับ ก็อาจจะมาดูตัวนี้ อันนี้ถึงแม้เราอยู่ในหัวข้อของ force vibration แล้วนะครับ แต่ก็ผมก็จะโชว์กรณีที่เป็น free vibration ให้ดูนะครับ ก็จะได้รู้ว่า Laplace transform ก็มา solve ในเคสของ free vibration ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังไม่ได้พูดถึง force เท่าไหร่ ดังนั้นก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เหมาะสมที่จะโชว์ให้ดูคอนเซปต์ของ Laplace transform โอเคก็อันที่หนึ่งนะครับ โอเค โจทย์ให้เป็น free vibration นะครับ ดังนั้นก็ equation of motion ก็สรุปเป็น x double dot สอง theta omega สอง n x dot omega สอง n กำลังสอง x เท่ากับศูนย์นะครับ ก็ให้เป็นสองตัวนี้ไปนะครับ ถ้ามี excitation ก็นะครับ ก็ใส่เข้าไปแทนค่าเข้าไป ถัดไปเข้าในหลักการนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน time domain นะครับ พอเรารู้เงื่อนไขเราก็เข้าไปสู่ S domain โดยการ take Laplace transform นะครับ ก็ขอเขียนสั้นๆตัวนี้นะครับ take Laplace transform ของ equation ที่สองนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวแรก x double dot นะครับ ก็จะเป็น s กำลังสอง x ลบ s x of zero x dot of zero โอเค แล้วก็บวกด้วยสอง theta omega สอง n x dot ก็จะเป็น s คูณ x ลบ x of zero โอเค แล้วก็บวกด้วยโอเมก้า sub n กำลังสอง คูณด้วย x แล้วก็เป็นศูนย์ โอเค ก็ได้ตามนี้ จริงๆแล้วที่ผมโชว์ free vibration นะครับ ก็คือเงื่อนไขจะมี initial condition นะครับ ซึ่งจะซับซ้อนมากกว่ากรณีที่เป็น force นะครับ เดี๋ยว force เราจะไม่คำนึงถึง initial condition แล้ว นะครับ แต่นี้ก็โชว์ให้เห็น โอเคอ่ะลำดับถัดไป นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า มีเทอมของตัว x อยู่ ดังนั้นก็จับมารวมกันเป็น s กำลังสองบวกสองเซตาโอเมก้า sub n x บวกโอเมก้า sub n ยกกำลังสอง ทั้งหมดก็คูณด้วยตัว x ใหญ่ นะครับ ที่เหลือผมก็สลับย้ายข้างมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบวก x sub ศูนย์คูณด้วย s นะครับอ่ะแล้วก็ไล่ไปตัวนี้ก็บวกด้วย v sub ศูนย์ แทนค่าไปนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ บวกสองเซตาโอเมก้า sub n x sub ศูนย์ นะครับ จากลบก็ย้ายมาเป็นบวก โอเค พอเรา take Laplace transform เรียบร้อยนะครับ ถัดไปก็ถ้าจะเอาเป็น step ที่สามก็ได้ นะครับ โอเค ก็ solve หา x ฟังก์ชันของ x นะครับ หรือว่า x of s โอเค ก็จะได้เป็นอ่ะ x ก็จะเท่ากับเป็น s บวกด้วยสองเซตาโอเมก้า sub n x sub ศูนย์บวก v sub ศูนย์ โอเค แล้วก็หารด้วย s กำลังสองบวกสองเซตาโอเมก้า sub n บวกโอเมก้า sub n กำลังสอง อ่ะผมเขียนตัวนี้ เกินไปอ่ะลบทิ้งไปด้วย นะครับ โอเคอ่ะไม่มี x เพราะว่า factor ออกมาแล้ว โอเค ก็ได้ตัวนี้มานะครับอ่ะอาจจะเรียกเป็นสาม อันนี้ถ้าปกตินะครับ เราก็จะอ่า inverse Laplace transform ครับ
ที่ที่ตัดออกมันต้องเป็น S ไหมอ่ะเป็น S ตัวเดียว
อ่ะโอเค จริงๆแล้วอ่ะผมเขียนผิดไปนะครับอ่ะถูกต้องต้องเป็นตัว s นะครับ อ่ะอันนี้ก็ เป็น s บวกโอเมก้า sub n กำลังสองอ่ะเขียนเพิ่มไปหน่อยหนึ่ง อ่ะชื่ออะไรณัฐกร อ่ะโอเคก็ดีมากนะครับเตือนซะก่อน โอเคก็ได้ออกมาในรูปฟอร์มของตัวนี้นะครับ อ่ะอันนี้สิ่งหนึ่งที่ ให้สังเกต นะครับในตัว ฟังก์ชันที่สามนะครับโดยเฉพาะตัวหาร นะครับจะเห็นได้ว่าตัวหารเราจะมีตัวนี้นะครับ s กำลังสองบวกสองเซตาโอเมก้า sub n s บวกโอเมก้า sub n กำลังสอง โอเคถ้าผมเซตตัวนี้เท่ากับศูนย์ นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ในรูปฟอร์มที่เป็น characteristic equation นะครับดังนั้นก็เช่นเดียวกันตัวนี้เราก็มาหานะครับ root ของ characteristic equation นะครับก็จะเป็น s sub หนึ่ง s sub สอง นะครับโอเคก็เหมือนเดิมนะครับบวกลบอะไร square root นะครับก็แบบเดียวกัน เพียงแต่ว่าแทนที่เป็น r เหมือนกับที่เรา solve ใน free vibration ตัวนี้ก็เป็น s นะครับดังนั้นตัวนี้ก็แบบเดียวกันนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะสังเกตนะครับว่า เราจะ inverse Laplace transform กลับไปที่ time domain นะครับตัวนี้จะ ไม่สามารถทำได้ณตอนนี้ก็คือเราต้องรู้ตัวนี้ก่อนนะครับก็คือ damping ratio ว่าจะมีค่าเท่าไหร่ นะครับเหมือนกันว่าจาก root characteristic เป็น overdamp underdamp critically damp นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขอ สรุปตัวนี้นะครับ find free vibration response for theta เท่ากับศูนย์เอาง่ายๆไปก่อน นะครับเดี๋ยว เงื่อนไขตัวอื่นก็ค่อยว่าอีกทีนึง ดังนั้นก็จากตัวนี้ถ้า damping ratio เป็นศูนย์ เราก็จะได้ออกมาหรือเป็น x ก็จะมีค่าเท่ากับเป็น x sub ศูนย์ s บวกด้วย v sub ศูนย์ แล้วก็หารด้วย s กำลังสองบวกด้วย omega sub n กำลังสอง โอเคก็เป็นสี่ฟังก์ชันที่สี่นะครับ โอเคอ่ะอันนี้จากตัวนี้ก็พอเริ่มเห็นแล้วเค้าโครงของมันไปดูที่ตาราง Laplace transform ก็จะ หลักๆดูตัวหารนะครับตัวหารก็ความเป็นไปได้ก็เป็นไซน์กับโคไซน์ นะครับแต่ตัวนี้ก็จะว่าอ่ะมันไม่ได้เป็น s มันไม่ได้เป็นโอเมก้านะครับมันเป็นผลบวกของตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่ง concept ของเรานะครับก็คือเราต้องการที่จะแยกนะครับออกมาเป็นสองเทอม ดังนั้นก็โดยทั่วไป นะครับของตัวนี้ก็จะมีเป็น step ถัดไป step ที่สี่นะครับก็คือ step ที่เราจะแยกออกมาเรียกว่าเป็น partial fraction Expansion นะครับ P F E นะครับ ก็คือจะกระจายแยกออกมาเป็นแต่ละเทอมแต่ละเทอม ซึ่งก็ในเคสของตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้ก็คือเทอมหนึ่งนะครับ x ก็จะมีค่าเท่ากับเป็น x sub ศูนย์แล้วก็เป็น s หารด้วย s กำลังสองบวกโอเมก้า sub n กำลังสองนะครับ โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวนี้สีส้มบวกด้วย v sub ศูนย์โอเค แล้วก็จะเป็น s บวกโอเมก้า sub n กำลังสองนะครับอ่ะอันนี้ก็คูณด้วยหนึ่งไปก่อนโอเค ก็ในวงเล็บตัวแรกนะครับชัดเจนว่าตัวนี้เป็นโคไซน์นะครับ โอเค แต่ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ยังไม่เหมือนกันกับในสองตัวนี้นะครับ เพราะตัวหนึ่งเป็นโอเมก้า ตัวหนึ่งเป็น s นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับแต่คราวนี้เรารู้แล้วล่ะนะครับว่าเรามี s ก็คือใช้ s ไปแล้ว ดังนั้นโคไซน์ฟังก์ชันจะซ้ำอีกไม่ได้ ก็ต้องเป็นไซน์ฟังก์ชันนะครับไซน์ฟังก์ชันมันคูณด้วยโอเมก้านะครับหรือก็ในกรณีขอเขียนสรุปตัวนี้สั้นๆไปก่อนเป็น x sub ศูนย์ s s กำลังสองบวกโอเมก้า sub n กำลังสองโอเค แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบวกด้วย v sub ศูนย์โอเค แล้วก็เป็น s กำลังสองโอเค อ่ะ เรามีตัวนี้บวกโอเมก้า sub n โอเค จากที่บอกโคไซน์ใช้ไปแล้ว จะใช้ซ้ำไม่ได้ก็ต้องเป็นไซน์นะครับไซน์ตัวนี้เป็นค่าคงที่เป็นโอเมก้านะครับ ของเราก็ต้องเป็นโอเมก้า sub n นะครับ โอเค ดังนั้นก็ในวงเล็บนี้ใช้ได้แล้วนะครับ เป็นไซน์ฟังก์ชันแล้วนะครับ แต่คราวนี้พอเราคูณด้วยโอเมก้า sub n เข้าไปนะครับ ค่าก็อย่างว่าผิดไปจากเดิมนะครับ ก็คือมีโอเมก้า sub n เป็น factor เพิ่มขึ้นมา ดังนั้นก็ถ้าจะให้มันเหมือนเดิมนะครับ ถัดไปก็หารด้วยโอเมก้า sub n โอเค ก็เรียกตัวนี้เป็นห้านะครับ b กับโอเมก้า sub n เป็นค่าคงที่ ดังนั้นก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ไป inverse Laplace transform ของฟังก์ชันที่ห้านะครับ เปลี่ยนจาก s domain ไปเป็น time domain นะก็จะเป็น x of t ก็เท่ากับเป็น x sub ศูนย์ตัวนี้ Laplace transform ก็จะเป็น cosine ของ omega sub nt นะครับ ตัวถัดไปตัวนี้ก็บวกด้วย v sub ศูนย์ omega sub n ตัวนี้ก็เป็น sin ของ omega sub nt อ่ะคู่ของ Laplace transform ก็อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้ก็เมื่อเวลา t มากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับก็ระบุเวลาอ่ะเข้าไปด้วยอ่ะมีอะไรครับ
อาจารย์ลืม s กำลังสอง
ลืม s กำลังสอง
ตรงหนึ่งส่วน x โอเมก้า x กำลังสอง v ศูนย์
equation ไหนเอ่ย
เอ่อ อัน
ตรงนั้นอีก
อ่ะโอเคอ่ะตัวนี้นะยกกำลังสองอ่ะชื่ออะไรนะภัคมลอ่ะโอเคก็ดีมาก ก็คิดว่านะครับอันนี้พอได้เป็นไอเดียนะครับเดี๋ยวเราพักเบรกแล้วเดี๋ยวมาดูประเด็นอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเนื้อหาอื่นๆที่เราจะมาใช้โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ partial fraction นะครับพอดีตัวนี้มันอยู่ในรูปฟอร์มของมันพอดีนะครับแต่ถ้าเป็นเคสตัวอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมพักสิบนาทีตรงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูต่อ